บรรยากาศตรงสงบ
ขณะนี้
ระวังด้วย
วันที่
เพิ่มเติมของอาจารย์
ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด
อากาศก็
ที่โรงเรียนสาธิตมมรอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
กว่าหลายๆปีนะ
สังเกตว่า
ในฤดูหนาวปีนี้
ทุกทุกรูปหนาวมาก
ผ่านมา
อากาศหนาวมากครับ
ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ากี่องศา
ครับผม
เราก็จะ
หนาวมากหนาวมาก
มีกิจกรรม
หนาวมาก
การเรียนการสอนต่อเนื่อง
อากาศ
เริ่มตั้งแต่
ตอนนี้กำลัง
วันที่ ยี่สิบสี่ยี่สิบสามยี่สิบสี่นี้เราจะได้ต้อนรับ
ฉันอาหารเช้าวันนี้มีอะไรเนี่ยอะไรเขาเรียกอะไร
คณะครูบาอาจารย์ผู้บริหาร
สุกี้วันนี้มีมีสุกี้วันนี้มีสุกี้
นักศึกษาจาก
กี้ วันนี้มี
มหาวิทยาลัยมหามกุฏ
มี
ราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสาน
สมสจะมาประกันคุณภาพมาตรวจประเมิน
ได้มา
โรงเรียนสาธิตมมรอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
สัมมนาแล้วก็ใช้
แล้วก็มีค่ายจาก
สถานที่โรงเรียนสาธิตมมร
นักศึกษามหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัย
ในการ
วิทยาเขตอีสานขอนแก่นเนี่ยมาลงค่ายอยู่ที่เนี่ย
มาสวดสัมมนาด้วยนะครับ และก็เราก็จะได้ต้อนรับ
ประมาณหลายสาขาวิชาก็รวมแล้วประมาณสักยี่สิบสามสิบ
ผู้บริหารแล้วก็ โดยเฉพาะท่านอธิการบดี
ยี่สิบ ยี่สิบกว่าเกือบสามสิบคน
ตั้งแต่เดินเท้าแล้วนะ
กระจายอยู่ที่วัดตรีสวัสดิ์วนารามกระจายอยู่ที่ในโรงเรียน
แล้วเมื่อวานนี้ก็เห็นสามเณรไปเตรียมทำความสะอาดบ้านตั้งแต่เมื่อกลางวันแล้ว
สร้าง เรียกว่าซ่อมแซมอาคารสถานที่ด้วย
ก็จะได้ใช้ด้วย
แล้วก็สอนหนังสือนักศึกษาด้วย แล้วนอกจากนั้นก็กระจายอยู่ในเขตจังหวัดเลยจังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัด
แล้วก็หลังจากนั้นวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงวันที่สามสิบเอ็ดอันนี้
พิษณุโลกอีก รวมแล้วน่าจะประมาณ สองสามร้อยคน
สามเณรทุกรูปก็น่าจะได้ทราบแล้วนะครับเราจะมี
จังหวัดอุบลจังหวัดบึงกาฬจังหวัด
กิจกรรมมีโครงการ
อำนาจเจริญ